สวัสดีครับ สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับสวัสดีครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ ปัญหาคือ หัวเข็มนะครับ หลุดนะครับวิ่งไปนะหัวเข็มหลุด นี่ครับนะครับนี่เขาเรียกหัวเข็มจักรโพ้งนะครับ หลุด นะครับ หลุด ผมเช็คนะครับ ในการขันน็อตตัวนี้นะครับ ข้างนะครับให้แน่น ไม่อยู่นะครับ แล้วผมก็เช็คดูว่าเกิดจากอะไรนะครับผมก็เลย นะครับ เกิดจากอะไรเดี๋ยวไปดูนะครับ อาจจะสายนิดนึงนะครับพอดีถ่ายด้วย ดึงมาเลยครับ ดึงหัวเข็มออกมา แล้วดึงตัวหนีบนะครับ ตัวหนีบนี่ครับหักครับ นะครับ มันหักนะครับ ล็อกไม่อยู่ นะครับ ตัวนี้หักนะครับ ล็อกไม่อยู่ นะครับหัวเข็มก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เอาไปในร่องนะครับ และไอตัวที่หักเนี่ยนะครับ ก็จะหนีบไปนะครับ ไม่ให้หัวเล็มไม่ให้หัวเข็มมันหลุดนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้ นะครับนี่สมบูรณ์นะครับแต่ของเดิมนี่หัก นะครับหัก แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนไม่ยากนะครับ แค่ใส่ตัวนี้คืนไปนะครับ แล้วก็ใส่หัวเข็ม แล้วเราก็ล็อกให้แน่นนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า เราต้องตั้งตะขอใหม่ด้วยนะครับ คือเล็งตะขอเดิมนะครับ น็อตจามสองตัวครับมาดู เราต้องตั้งใหม่นะครับ ตัวนี้ อาจจะสายนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย เราจะมาตั้งตะขอนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วครับ เอาจานออกนะครับ แล้วเราก็หมุนดูนะครับ เห็นไหมครับชนนะฮะ นะครับแปลว่ามันไม่ตรง แต่นี่ห่างนะครับไม่ชนนี่ห่างนะครับ เราก็บิดหัวเข็มนะครับ บิดให้ตรงนะครับ คือจะต้องไม่ชนทั้งสองอันเลยนะครับ จะต้องไม่ห่างทั้งสองอันนะครับ ออกไปตะขอ โอเคถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้ล็อกแน่นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะล็อกแน่นนะครับตอนนี้ ล็อกแน่นเลยครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้ามันไม่ตรงนะครับมันจะชนนะครับชนเข็ม คือเข็มนี้ต้องตรงลักษณะตรงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ตัวนี้นะครับชุดติดได้นะครับของเดิมนี่ครับใส่เข้าที่รูเดิมนะครับ ก็เป็นอันสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์คนอื่นนะครับ สวัสดีครับ